วันนี้มาทำแกงส้มชะอมกุ้งกันครับพร้อมบอกวิธีการทอดไข่ให้แผ่นหนากรอบนอกนุ่มในรสชาติอร่อยน้ำแกงส้มเข้มข้นอย่าลืมจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามกันนะครับ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการทำไข่ทอดชะอมก่อนนะครับ แจ็คใช้ไข่ไก่ทั้งหมดหกฟอง แล้วก็ยอดชะอมครับเด็ดเรียบร้อยแล้วหนึ่งกำมือนะครับ ตอกไข่ใส่ถ้วยก่อนเลย แล้วก็ตีให้เข้ากันครับสำหรับตัวไข่ไม่ต้องปรุงนะครับ พอเข้ากันดีแล้วใส่ชะอมลงไปครับ จะใส่หนึ่งกำมือแบบนี้เลยนะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เนี่ยครับเข้ากันแค่นี้ใช้ได้แล้ว นำไปทอดได้เลย น้ำมันในการทอดแจ็คไม่ใส่เยอะนะครับ แค่นี้พอประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ สำหรับไฟให้เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับ วิธีนี้จะทำให้ไข่เนี่ยออกมาหนานุ่ม เกลี่ยๆให้ทั่วๆครับ สำหรับกระทะที่แจ็คใช้ทอดไข่ในวันนี้มันเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะพลิกไข่เนี่ยแจ็คจะใช้จานช่วย ให้เราพลิกกลับไปกลับมาอยู่เรื่อยๆนะครับจนกว่าไข่กับชะอมจะสุก ลักษณะให้มีผิวกรอบนอกนุ่มในนะครับแต่ถ้าใครใช้กระทะใบใหญ่เนี่ยสามารถใช้ตะหลิวสองอันพลิกได้เลยแต่วันนี้แจ็คต้องการให้หนานะครับเลยใช้กระทะใบเล็กให้เราพลิกกลับไปกลับมาอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ พอไข่สุกกรอบได้ที่แล้วนำไปพักให้เย็นตัว ตอนนี้ไข่เย็นตัวลงแล้วนะครับนำมาหั่นเป็นชิ้นๆได้เลย นี่แผ่นจะหนาๆนุ่มๆแบบนี้นะ ลักษณะของไข่ที่เราหั่นออกมาก็จะหนาแบบนี้เลยนะครับนี่ เนี่ยครับ หนานุ่มแบบนี้น่าทานมากๆ ทีนี้เริ่มทำน้ำแกงได้เลยครับให้เราตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็จุดไฟขึ้นมา เราไม่ต้องรอให้น้ำร้อนนะครับใส่พริกแกงส้มลงไปสี่ช้อนโต๊ะ ตามด้วยกะปิครับครึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ละลายเข้ากันกับน้ำก่อนนะ พอละลายเข้ากันดีแล้วใส่เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชาครับ เราจะเริ่มปรุงรสเลยนะครับไม่ต้องรอให้น้ำเดือด น้ำตาลปี๊บครับจะใช้สี่ช้อนโต๊ะ ปรุงรสให้จัดเข้าไว้นะครับสำหรับแกงส้ม น้ำมะขามเปียกครับเจ็ดช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกแต่ละบ้านเปรี้ยวไม่เหมือนกันนะ อันนี้ให้ชิมน้ำมะขามก่อน น้ำปลาครับสามช้อนโต๊ะแจ็คใช้ของทิพรสนะ แจ็คจะต้มไปเรื่อยๆให้น้ำแกงเดือดนะครับ ต้องการให้พริกแกงในสุก ตอนนี้น้ำแกงเดือดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวแจ็คชิมรสก่อน อืม รสชาติกลมกล่อมเข้มข้นแล้วครับ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม สำหรับฟองเนี่ยใครจะช้อนออกก็ได้นะ ขั้นตอนสุดท้ายครับแจ็คจะใส่กุ้งลงไปนะแจ็คใช้เป็นกุ้งขาวไม่เอาหัวครับแกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำให้เรียบร้อย ใช้สิบสองตัวครับ ใส่ตอนน้ำเดือดแบบนี้เลยนะ พอใส่ลงไปแล้วถ้ากุ้งสุกเนี่ยก็ปิดแก๊สใช้ได้เลยครับ นะครับ ใช้เวลาไม่นานแค่นี้กุ้งก็สุกแล้ว ถ้าใครจะเอาไข่มาใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับถ้าชอบแบบเอาไข่ใส่ลงไปเลยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวแจ็คจะจัดใส่ชามครับและใช้น้ำแกงไปราด แค่นี้ใช้ได้แล้วนะครับปิดแก๊สได้เลยครับ เนี่ยครับอย่างที่แจ็คบอกแจ็คเอาไข่ใส่ชามรอไว้แบบนี้นะ แล้วก็ตักน้ำแกงเนี่ยราดลงไปเลยครับ วิธีทำง่ายๆนะครับรสชาติอร่อยแน่นอนไข่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ น้ำแกงก็รสชาติเข้มข้น ชิมครับ อืม ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ